ดวงชะตาชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ บทนำ คลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังมาถึง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีกรกฎ เหมือนกับคลื่นลูกใหม่ที่กำลังซัดเข้าหาฝั่ง พลังงานใหม่ๆกำลังไหลเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ในหลายด้าน ความไวต่อสัญชาตญาณที่เป็นจุดแข็งของคุณจะเด่นชัดขึ้นมาก ช่วยให้คุณสามารถรับรู้ถึงโอกาสและอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ พลังงานในเดือนนี้มีลักษณะเป็นคลื่น บางครั้งสูง บางครั้งต่ำ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับชาวราศีกรกฎที่มีธรรมชาติเปลี่ยนแปลงตามจังหวะของจักรวาล ความสามารถในการปรับตัวของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น ด้านการงาน ความคิดสร้างสรรค์บานสะพรั่ง ในมิติของการทำงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณไหลลื่นเหมือนกับน้ำที่ไหลผ่านหิน ไอเดียใหม่ๆ จะเข้ามาในใจของคุณอย่างไม่ขาดสายทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาที่ค้างคาใจมานานได้อย่างง่ายดาย ตอนต้นเดือนอาจจะรู้สึกเหมือนกับเรือที่กำลังเดินทางในทะเลที่ไม่แน่นอน แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะค่อยๆ เห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้น หากคุณทำงานในสายที่ต้องใช้ความรู้สึก และการเชื่อมต่อกับผู้คน เช่น งานบริการ งานดูแลผู้คน งานศิลปะ หรืองานสื่อสาร คุณจะพบว่าตนเองเปล่งประกายได้อย่างน่าทึ่ง ลูกค้าและเพื่อนร่วมงานจะรู้สึกดึงดูดไปยังพลังงานที่อบอุ่นของคุณ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นครูสอนเด็ก คุณจะพบว่าเด็กๆฟังคำสอนของคุณมากขึ้น และผลการเรียนก็ดีขึ้นตามไปด้วย สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศ การประชุมที่คุณเข้าร่วมจะเป็นไปอย่างราบรื่น ความสามารถในการรับฟังและเข้าใจความต้องการของผู้อื่น จะทำให้คุณเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานต้องการปรึกษา โปรเจกต์ที่ต้องใช้การทำงานเป็นทีม จะประสบความสำเร็จได้ง่าย เพราะคุณสามารถเชื่อมโยงทุกคนในทีมให้เป็นหนึ่งเดียวได้ อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแนวทางหรือปรับแผนการทำงานใหม่ ซึ่งในตอนแรกอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่นี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณเรียนรู้สิ่งใหม่และขยายขอบเขตความสามารถ ช่วงท้ายเดือนจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีจากการปรับตัวนี้ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้คน การให้บริการ หรืองานที่ต้องใช้ความเมตตาและความเข้าใจ ขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง เวลาไปสัมภาษณ์งาน เพราะพลังงานที่แท้จริงของคุณจะสื่อสารออกไปได้ดีกว่าคำพูดใด ๆ ด้านการเงิน การไหลเวียนที่สมดุล ในด้านการเงิน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่กระแสเงินมีการไหลเวียนอย่างสมดุล เหมือนกับน้ำในลำธารที่ไหลอย่างสม่ำเสมอ ไม่แห้งแล้ง แต่ก็ไม่ท่วมล้นเกินไป รายได้จากงานหลักจะมีเสถียรภาพ และอาจมีรายได้เสริมจากทักษะพิเศษที่คุณมี โดยเฉพาะทักษะที่เกี่ยวข้องกับการดูแล การให้คำปรึกษา หรือการสร้างผลงานด้วยมือ การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นไปที่ความปลอดภัยและความยั่งยืน หลีกเลี่ยงการเสี่ยงที่มากเกินไป เพราะพลังงานในช่วงนี้เอื้อต่อการสร้างฐานที่มั่นคง มากกว่าการแสวงหาผลกำไรที่รวดเร็ว หากคุณกำลังคิดจะซื้อสิ่งของใช้ในบ้าน หรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัย นี่คือช่วงเวลาที่ดี เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมพลังบวกให้กับชีวิต ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนที่ชอบทำอาหาร การลงทุนซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวชิ้นใหม่ หรือปรับปรุงห้องครัว อาจจะนำมาซึ่งโอกาสในการสร้างรายได้เสริมจากการขายอาหาร หรือการสอนทำอาหาร ส่วนคนที่ชอบงานฝีมือ การซื้อเครื่องมือหรือวัสดุที่มีคุณภาพดี จะช่วยยกระดับผลงานและสร้างโอกาสในการขายผลงาน การออมเงินในเดือนนี้จะเป็นไปได้ง่ายกว่าปกติ เพราะคุณจะมีความรู้สึกชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นและไม่จำเป็น ความสามารถในการแยกแยะระหว่างความต้องการ และความอยากได้จะเพิ่มขึ้นทำให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้จ่ายที่เกิดจากความรู้สึกผูกพัน เช่น การให้เงินเพื่อนหรือครอบครัว โดยไม่คิดถึงความสามารถของตัวเอง ความเมตตาของคุณเป็นสิ่งดี แต่ก็ต้องมีขอบเขตที่เหมาะสม ด้านความรัก น้ำใส ๆ ที่สะท้อนความจริง สำหรับเรื่องความรักเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความรู้สึกของคุณใสสะอาดและลึกซึ้งเหมือนกับน้ำในทะเลสาบที่เงียบสงบ คุณจะมองเห็นความจริงในความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจน ทั้งในด้านดีและไม่ดี สำหรับคนโสด ชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ จะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจผู้คนรอบข้างมากขึ้น ไม่ใช่เสน่ห์ที่ฉูดฉาดหรือเร้าใจ แต่เป็นเสน่ห์ที่นุ่มนวลและอบอุ่นทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยและต้องการใกล้ชิดกับคุณ การพบปะคนใหม่ในเดือนนี้มักจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เป็นธรรมชาติ เช่น ที่งานเลี้ยงของเพื่อน กิจกรรมอาสาสมัคร หรือแม้แต่ในการทำงานประจำ หากคุณเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน ช่วงนี้อาจเป็นเวลาที่ดีในการออกไปพบปะผู้คนมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นงานปาร์ตี้ใหญ่ๆ แต่อาจจะเป็นการรวมตัวกันเล็กๆ ในกลุ่มเพื่อนสนิท หรือการไปคาเฟ่ที่ชอบอย่างสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอนี้จะช่วยให้คนสร้างความคุ้นเคยกับผู้คนรอบข้าง และเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ โอกาสในการพบเนื้อคู่มีสูงในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะกับคนที่มีความใส่ใจและเข้าใจในตัวตนที่แท้จริงของคุณ ขอให้เปิดใจรับฟังเสียงใจของตัวเองมากกว่าคำแนะนำจากคนรอบข้าง เพราะสัญชาตญาณของคุณจะบอกได้ว่าใครคือคนที่เหมาะสมจริง ๆ สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้ว ชาวราศีกรกฎที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มีโอกาสลึกซึ้งขึ้น การสื่อสารระหว่างกันจะเป็นไปอย่างราบรื่นและเข้าใจกันมากขึ้น คุณจะสามารถเปิดใจพูดคุยในเรื่องที่เก็บใจไว้ และคู่ของคุณก็จะเข้าใจและให้การสนับสนุนอย่างดี หากเคยมีปัญหาความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการแก้ไขและฟื้นฟูความสัมพันธ์ ความสามารถในการให้อภัยและยอมรับข้อบกพร่องของกันและกันจะเพิ่มขึ้นทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม กิจกรรมที่ทำร่วมกันในบ้าน เช่น การทำอาหารด้วยกัน การดูแลสวนเล็กๆ หรือการจัดแต่งบ้าน จะช่วยสร้างเสริมความผูกพันและความเข้าใจที่ดีขึ้น ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันจะมีค่ามากกว่าการออกไปข้างนอกใช้เงินเยอะๆ สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนใหม่ เช่น การแต่งงาน การมีลูก หรือการซื้อบ้าน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนและพูดคุยในรายละเอียด ความชัดเจนในเป้าหมายร่วมกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีทิศทางที่แน่นอน สรุป กอดรับคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังสำหรับชาวราศีกรกฎ ในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นงาน การเงิน หรือความรัก ล้วนมีพลังงานบวกที่ไหลเข้ามาสนับสนุน สิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับและไว้วางใจในสัญชาตญาณของตัวเอง ซึ่งไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง จงจำไว้ว่าความเป็นชาวราศีกรกฎของคุณ นั้นมีพลังพิเศษในการเชื่อมต่อกับความรู้สึกและอารมณ์ ทั้งของตนเองและผู้อื่น ใช้ความสามารถนี้เป็นเครื่องมือในการนำทางชีวิตไปสู่ทิศทางที่ดีกว่า อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งการเติบโตและความสุขที่แท้จริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงเชื่อมั่นว่า คุณมีความเข้มแข็งภายในที่จะผ่านพ้นอุปสรรคใดๆได้ และโอกาสดีๆกำลังรอคุณอยู่ไม่ไกลไป